เข้าไปตระเวนตามหมู่บ้าน นะครับมีรถมีรถของตัวเองเป็นรถ ฮอนด้า นะครับไปเช่าซื้อมาแล้วก็ เปลี่ยนป้ายทะเบียนไปเรื่อยเข้าบ้านไหนไม่มี ยามไม่มีอะไรเข้าไปก็จัดการลักเซฟเซิร์ฟเอาหมดนะครับ ก็ใช้วิทยุสื่อสารด้วยนะครับติดต่อกันระหว่าง คนขับรถกับคนเข้าไปลักจะช่วยกันยกเซฟ ล่าสุดเนี่ยเข้าไปที่
สิบห้า สิบห้าพฤษภา
เมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาเนี่ยเข้าไปที่หมู่บ้านในพื้นที่โชคชัยนะได้ทรัพย์สินไปประมาณสองล้านบาทนะครับ
ที่โชคชัย
ก็ เป็นผลงานของหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งฝ่ายของสายตรวจปฏิบัติการพิเศษนะครับหนึ่งเก้าหนึ่ง ติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับก็ยังมีคนร้ายหนีอยู่อีกหนึ่งคนครับที่ยังไม่ได้ ก็ถือว่า เป็นการ ลดความกลัวหวาดกลัวภัยนะครับหรือเสี่ยงภัยเนี่ยของประชาชนไปอีกลำดับหนึ่ง แต่สำหรับวิธีการถามว่าเข้าอย่างไรนะครับเขาก็จะปีนเข้าไปทางรั้วนะครับงัดบ้านเข้าไปก็โดยใช้สกุไลหรือคีมตัดนะครับที่ตัดกุญแจ เมื่อเข้าไปแล้วก็เจอเซฟก็ลากมานะครับเซฟก็เอาเซฟแล้วก็งัดแล้วก็ไปขายของแถว ห้วยขวางนะครับทรัพย์สินที่ได้มาก็แบ่งกัน นะครับ ส่วน ส่วนทรัพย์สินเนี่ยครับเราก็พยายามติดตามอยู่นะครับว่าไปขายที่ใดบ้างก็พยายามติดตามอยู่ขณะนี้ก็ได้บางส่วนเนี่ยได้กลับคืนมาแล้วนะครับและก็จะออกหมายจับตามคนร้ายอีกคนหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ สิ่งที่เขาไม่เข้าก็คือหมู่บ้านที่มียามเข้มงวดนะครับแล้วก็ เลี้ยงสุนัขอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามีบ้านอีกเป็นพันหลังที่ให้เขารัก ไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะกับสุนัขครับ ท่านมีอะไรสอบถามเชิญเลยครับ
ผู้ต้องหาส่วนใหญ่เอาของไปปล่อยที่ไหนคะ
หรือ
อ้าว บอกหน่อย
ประกาศ
ฮะ
ที่ไหนนะ ขวาเปิดแล้ว
ห้วยขวางที่เป็น
ร้านทองแถวห้วยขวาง
อ๋อ
เดี๋ยวชื่อเดี๋ยวค่อยพาไปดู
เดี๋ยวไล่
เดี๋ยวพาไปดู
บุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดที่เขาเคยทำการไปลักทรัพย์อะค่ะเป็นใครยังไงบ้าง
ล่าสุดนี้คุณวิไลบุญนาคฮะ
เขา
ที่ เพิ่งเพิ่งเกิดเหตุนะฮะที่โชคชัยเมื่อวันที่สิบห้าตุเอ่อสิบห้าพฤศจิกายนพฤษภาคมนี้เองฮะ
เขาคือใครอะ
คุณวิไลบุญนาคฮะที่เป็นเป็นเอ่อ
นามสกุล
เป็นคนที่มีฐานะในสังคมในในกรุงเทพนะฮะครับผม
ไฮโซ
เป็นไง
ก็ได้ไปสองล้านกว่าบาทนะฮะ
แล้ว ไอ้นี่มันใช้ ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย ของถม แล้วติดต่อกันไงให้เรียกสัญญาณเรียกขานว่าไง เรียกชื่อ เรียกชื่อ นึกว่ามีสัญญาณเรียกขานแล้วรู้จักไหมสัญญาณวิทยุที่เขาเรียกกันอ่ะ วสองอะไรไม่มีไหม
มีเมื่อวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดกุมภาเนี่ยที่ไป ไปลักทรัพย์ที่สุทธิสารแล้วมีคนมาก็เลยหลบหนีไปทิ้งรถไว้คันหนึ่งรถนั้นก็ก่อเหตุมาจากพหลโยธินอีก
ลักรถมา
ลักรถมาจากพหลโยธิน
เยอะ
นะก็อย่างน้อยที่รับกับเราเนี่ยประมาณ แปดเก้ารายแล้ว แปดเก้า
นี่ติดกี่ติดคราวแล้วกี่ปี
ก็รายละ ล้านสองล้านขึ้นไปทั้งนั้นรายใหญ่
ฮะ ห้าปีโทษติดคราวแล้วกี่ปี ติดห้าปีเท่ากัน
พี่เอาเงินไปทำอะไรอะคะ เล่นพนันหรือว่าเสพยาไหม เอาไปทำอะไรคะ เที่ยวเตะอย่างเงี้ยเหรอ
เที่ยวเยอะนะเงินเป็นล้านเลยอะ
นะ ติดเยอะ
ก็ก็ฝากประชาสัมพันธ์สื่อนะฮะว่าถ้าบ้านใดหรือว่าผู้ที่หายเนี่ยที่มีรถเอ่อ Honda Civic สีดำเข้าไปในหมู่บ้านแล้วมีใครทรัพย์หายเนี่ยให้มาแจ้งที่หนึ่งเก้าหนึ่งเพราะว่าเอ่อพฤติการเขาเขาจะเปลี่ยนทะเบียนไปเรื่อยนะเพื่อเมื่อก่อเหตุเสร็จเนี่ยจะพับแผ่นป้ายทะเบียนแล้วล่อนทิ้งน้ำแล้วจอดด้านด้านหน้านั่นนะ
เราทำไหม ก็ดูนะครับใครสงสัยว่ามีทรัพย์สินเนี่ยที่สูญหายไปจากการถูกโจรโจรกรรมเนี่ยครับก็มาดูได้ที่ โรงพักเลยโรงพักเลย
ตอนนี้ส่งไปกองที่เกิดเหตุแล้ว
ท้องที่เกิดเหตุก่อน
แต่ว่ามันมีหลายหลายจุด
คดีคดีหลัก
ผู้ต้องหาอีกคน